อาจารย์บอกเหมาะกับคนสวย
อ่ะอันสีชมพูคือ Happy Delight
อาจารย์นี่ไม่ อาจารย์นี่ไม่เบานะพี่ปุ้ยฮะไม่เบานะ ฮะ
Happy Delight นี่มันมันใช้ลิ้นจี่ใน
Happy Delight
ขอบคุณครับ
การนำนะแต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงนะ
อ๋อ ค่ะ
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
ส่วนของนีน่าสีฟ้า สีฟ้านี่คืออะไรนะคะอาจารย์
ค่ะ นี่เก๋มาก
สีฟ้าคือ
สีฟ้านี่เป็น
เป็นเป็ด
สีฟ้าคืออะไรคะอาจารย์ขาแหมไม่สนใจเลย
ขอบคุณครับ
ก็
อาจารย์
คอนเสิร์ต
แน่นอนสิ
ออสครับสีฟ้าครับ
สาว
เจอคนสวยอาจารย์ก็ลืมหมดอ่ะ
Happy สองพันสิบเอ็ดครับอ่า
อาจารย์เขากำลัง
อะไรนะคะ
Happy สองพันสิบเอ็ด
เสิร์ฟ
Happy สองพันสิบเอ็ดนะตัว Happy สองพันสิบเอ็ด นี่เขาใช้น้ำลิ้นจี่นะเป็นตัวนำ
อร่อยอ่ะ
ส่วนสีเขียวของของไก่คืออะไรคะ
สีเขียว
เป็นอ่า
Ultimate ซ่า Paradise อืมอัน
Ultimate ซ่าพาราไดซ์ครับ
พี่ปุ้ยคะ
นี้เป็นน้ำสับปะรด
ชุดตกแต่งนี่มีตะไคร้ด้วยนะคะ
ครับ
เลิศนะ
ไม้นี่คือตะไคร้อาจารย์
อาจารย์คะเมียโทร
อาจารย์
โทรมา
มา
ออกทีวียังมีคนโทรมาอีกนี่
เมียโทรมา
น่าปลื้มใจมากๆอ่ะ
บีบบีบกะละแมหน้าจอไง
ตกลงอาจารย์มีแฟนแล้วเหรอคะเนี่ย
ไม่เป็นไรใน ในขณะที่รออาจารย์อ๊อดนะคะให้ไปคุยโทรศัพท์อยู่นะคะ
อ่าค่ะ อ่าค่ะ
เราก็จะบอกเลยบอกว่าโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่เอามาให้ชิมกันฟรีๆแต่ว่ามันมีเรื่องมีราวมาด้วย
อืม
อ่า
นี่เป็นหนึ่งในโครงการของสสสค่ะ โครงการเขาได้มีชื่อว่าโครงการรณรงค์ปาร์ตี้ปีใหม่ไร้แอลกอฮอล์
ค่ะ
มันสืบเนื่องมาจากสถิติช่วงปีใหม่หรือว่าช่วงเนี่ยค่ะเทศกาลคริสต์มาสอย่างเงี้ย
ครับ อ่าใกล้แล้ว
ปีใหม่เขาก็จะนับเขาดาวใช่ไหมคะค่ะ
อืม
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าเริ่มปีใหม่
อ่า
แต่จริงๆแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งเนี่ย
ชน
มันเริ่มนับ คนเจ็บและคนตาย
ครับ
อ
โอ้
อ๋อ
ประเทศไทยมีสถิติว่ายังไงนะคะเขาบอกชั่วโมงหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตสามคนใช่ไหมคะ
ืม
ครับ
เสียชีวิตสามคนเลยทีเดียวก็ยัง
ปีปีหนึ่งเยอะมากครับ
ปีหนึ่งเยอะมาก
ที่เกี่ยวกับเรื่องเหล้านี่ปีหนึ่งเกือบสามหมื่นศพ
เออแต่เดี๋ยวลืมแนะนำนะอันนี้คืออาจารย์ชัยศักดิ์ค่ะอ่า
ครับ
ลืมแนะนำ
ไม่ใช่ค่ะอาจารย์วิษณุศรีทวงศ์นะหรือว่าคุณตุ้ยนะผู้จัดการแผนทุนอุปถัมภ์เชิงรุกเพื่อทดแทนธุรกิจแอลกอฮอล์
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีทั้งสอง
อืม
สวัสดี
ท่านใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดี
แต่ว่าคุยกันเพลิดเพลินดื่มกันนะคะทีนี้
สวัสดีเช่นกันค่ะ
คุณตุ้ยก็ยังจะบอกบอกว่าเนี่ยโครงการนี้มันมีความเป็นมายังไงและจะจะทำเพื่ออะไรคะ
ค่ะ
ก็สทศกับเครือข่ายงดเหล้าเนี่ยก็เห็นว่าช่วงนี้ปีใหม่เนี่ยทุกคนก็ชวนกันฉลองนะครับแล้วก็
ใช่
เราก็มีเรื่องที่เป็นควรจะเริ่มต้นปีใหม่ด้วยเรื่องที่เป็นมงคลกับชีวิต
ค่ะ
ค่ะ
น้ำดื่มทางเลือกนี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อ่ะ
ที่ชวนกันชวนครอบครัวทำ
ค่ะ
อ่
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
า
เป็นเรื่องที่ใครๆก็ทำได้ในครอบครัวนะครับ
อืม
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าตอนนี้กระแสสุขภาพมาแรงนะครับ
มาแรงนะ
ใช่มาแรงมากในหลายปีนี้นะ
หนุ่มสาววัยใสนี่พยายามจะมีสุขภาพดีขึ้นทำนองนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยชวนเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่งที่จะ
อืม
มาทำน้ำดื่มทางเลือกเพื่อสุขภาพกัน
ก็เลยมาเป็นแบบว่าโครงการของสสสที่ชื่อว่า
ค่ะ
Party No Alcohol ในวัดมีไหมในวัดแบบนี้
ใช่ครับ ในวัดก็มีปีปีนี้ชวนกัน
เนอะ
อืม
หลายหน่วยงานชวนกันสวดมนต์ข้ามปี
อืมอืม จ้ะ
อื
ค่ะ
นะครับ
ม
แต่ว่าน้ำก็แต่ละวัดก็อาจจะเป็นน้ำสมุนไพร
อ๋อ
ค่ะ
ที่ชวนกันทำ
น้ำ
ให้เป็นแนวนั้น
กระทง
ปานะไป
ไป
อ่า
เออ
อะไรทำนองนั้น
น้ำตะไคร้ก็ได้
ครับ
อย่างนั้น
อาจจะแบบว่าวัดแถวนั้นมีตะไคร้เยอะอย่างนี้ใช่ไหม่ใ
ใช
ใช่ครับ
นะคะ
ช่ไหมคะ
อันนั้นก็คือในส่วนของวัด
ตะไคร้กระเจี๊ยบมะตูม
อ่
ครับ
นะครับ
อ่าเอาใบสะระแหน่มาเด็ด
า
ได้ครับได้หมดเลยครับ
ใส่นิดนึง
ได้
ค่ะอ่ะทีนี้สสเนี่ยเขาเริ่มโครงการนี้มาเนี่ยทางด้านอาจารย์อ๊อดก็รับมาเลยนะอาจารย์อ๊อดอาจารย์อ๊อดเนี่ยอาจารย์อ๊อดอาจารย์อ๊อดก็
อาจารย์ออส งานเข้านะคะอาจารย์คะเมื่อ
ครับ
รับมาเลย
กี้นะอ่า
วันนี้นี่ทำอะไรคะจะมาทำอะไรโชว์คะอาจารย์อ๊อดคะ
ค่ะ
วันนี้นะครับจะเอ่อ พูดง่ายๆคือเป็นสูตรพิเศษเลย
ค่ะ
นะครับสำหรับทีมงานเพราะว่าเราใช้ชื่อสูตรว่า
อ่ะเอาไงดี
L R Delight ครับ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ L
ส่วนนี้
L R Delight
R
ก็บอกว่าเป็นคือในส่วนของน้ำผลไม้นะครบ
อืม L R Delight
ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้ม น้ำสับปะรดน้ำ
ค่ะ
อ่ะทำไปไปด้วยเลยค่ะมี
มะนาว นะครับ ได้ครับ
มีน้ำส้ม น้ำสับปะรด น้ำมะนาว น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำผึ้งเท่านั้น
ครับ
ละ
ก็ทำได้แล้วนะคะ
โอเค
ครับนี่คือน้ำส้ม
แล้วอร่อยเลยนะ
อร่อยครับ อร่อย
อาจารย์อ๊อดนี่เป็นบาร์เทนเดอร์เก่าเหรอคะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ ใช่เหรอคะอาจารย์อ๊อด
เป็น เป็นบาร์เทนเดอร์ครับ เคยเป็น
อ่า
อ่
บาร์มาก่อน
อ่า
เห็นป่ะล่ะ
า
อาจารย์อ๊อดบอกว่ามีสอนด้วยนะ
อาจารย์หันมามอง
ใช่ครับ เป็นหลักสูตรครับ
แล้วที่ที่เทคโนโลยีราชมงคลก็มีแบบมีมีเหมือนร้าน
อืม
สามารถไปดื่มไปทานกันได้
ที่ราชมงคลกรุงเทพนะครับที่สาขาวิชาการโรงแรมคณะศิลปศาสตร์ครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะคนคนนอก
ทานฟรีเลยใช่ไหมคะ
ก็
เข้าไปได้ใช่ไหมคะ
อาจารย์
ได้ครับได้ครับ
ทานฟร
ทานฟรีก็เจ๊
ี
ครับ
งอะดิ
สำหรับทีมงานรายการนี้ได้เลยนะครับ
อาจารย์ใส่อะไรไปบ้างแล้วเนี่ย อาจารย์ใส่อะไรไปบ้างอาจารย์
ก็มีน้ำส้มนะครับหนึ่งออน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ น้ำสับปะรดหนึ่งออนแล้วก็น้ำมะนาวครึ่งออนแล้วก็
จ้ะ จ้ะ อ่า
เป็นน้ำเชื่อมครับเป็นซีรัปนะครับ
ค่ะ อ่า
เออเกือบไม่ได้ดูสูตรกันเลยเนาะ
ครับ
เออนะ
อืม
มีสูตรให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มีน้ำเชื่อมทับทิมนะครับ
แต่ไม่เป็นไรถ้าดูไม่ทัน ถ้าดูไม่ทันก็ไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สต็อปดริงก์ ดอท คอม ได้นะคะ
มาดูมันตรง
มีมีอีกหลาย
ก็
นี้ล่ะ
สูตรเลยครับ
ครับ
ค่ะ
เยอะเลยครับ
ดู
มีเยอะ
อันสีแดงๆนี่อะไรนะคะ
มันตรงนี้เลย
เป็นน้ำเชื่อมทับทิมครับ
น้ำเชื่อมทับทิม
น้ำส้ม
คือต้องบอกว่าคือที่ภาควิชาที่สาขาวิชาการโรงแรมนะครับ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็คณะศิลปศาสตร์
ค่ะ
นะครับ คือท่านผู้บริหารก็ให้การสนับสนุนนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของภาควิชาของเรานะครับ ก็มีเด็กไปแข่งขันกันทุกเวทีครับ
อ่
อ่า
ฮะก็สนับสนุนครับ
า
โดยเฉพาะท่านอธิการบดีท่านคณบดี
ค่ะ จ้ะ
แล้วก็ท่าน
คือท่านชอบเช็คกันอยู่แล้วนะ
ก็ถือว่าเป็นเป็นอีกยุทธศาสตร์หนึ่งนะครับของมหาวิทยาลัยครับในเรื่องของวิชาชีพ
ชอบ ท่านก็เลย ค่ะ
เพราะว่าของเราเองเนี่ยจะเป็นที่แรกเลยนะครับ
ค่ะ
สาขาวิชาการโรงแรมเนี่ยเป็นที่แรกของประเทศไทยเลย
ค่ะ
ค่ะ
อืม
นะตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่น่าภาคภูมิใจของเรานะครับ
ค่ะ
อ่า
โดยเฉพาะท่านอธิการบดีนะครับ ท่านก็
ค่ะ
พยายามนะครับ พยายามแบบที่จะเน้น
เช็คเลยค่ะเช็ค
ฮะ
เก่งนะอาจารย์เนาะสามารถ
เลยนะเออเก่งมาก
พูดได้พูด
อาจารย์พูดไปทำ
ให้ดม
ไปทำไปนะ
ไปนะ อย่างนี้สมมติเวลาเป็น
ครับ
ไม่ต้องมีเครื่องปั่นก็ได้
เนี่ยคนเป็นอาจารย์เนี่ย
ไม่ต้องครับเขย่าง่ายๆครับ
ใช่ไหมคะ
ที่บ้านถ้าไม่มีก็ใช้เอ่อกระบอกน้ำครับ
อันนี้อันนี้คืออะไรคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ อาจารย์คะ
ที่กรองครับครับ
ขออนุญาตนิดนึงเขาบอกว่าเทคนิคของน้ำแข็งนี่มีส่วนเหมือนกัน
ค่ะ
มี
มัน
อืม
ครับมี
มีน้ำแข็งเกล็ดน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งกลม
ครับ
แล้วมันใช้น้ำ
อะไรอย่างเงี้ยมันต้องใช้
ครับ
แข็งอะไร
มันใช้น้ำแข็ง
ถ้า
เชียว
อะไรอ่ะ
ถ้าถ้าถ้าจะใช้แบบเฉกต้องใช้น้ำน้ำแข็งก้อนเล็กแบบนี้ครับแต่ถ้าเกิดแบบสมูทตี้หรือว่า
ดีที่สุด
อ๋อแบบนี้แบบนี้
แบบปั่นต้องใช้น้ำแข็งครับแบบเก็บ
แต่ถ้าเป็นสมูทตี้แบบปั่นก็เป็นแบบหลอดเล็กๆแบบ
ฮะ แบบเก็บเลยใช่ครับใช่ครับ
อย่างเกล็ดไป
อาจารย์หนูอยากลองเช็คบ้างอะค่ะ
ครับ ได้เลยครับ
อยากลองบ้าง
ครับ
มันต้องมีวิธีการจับใช่ไหมคะ
มีครับจับเนี่ยฮะหันเข้า
อืม
อ๋อต้องกดฝาเอาไว้ด้วย
ที่ตัว ใช่ครับกดเพื่อไม่ให้มันกระบอกคือเวลามันโดนใช่ครับกดตัวนี้ฮะ
ไม่มันจะถอกหลุดออกมา
ด้านนู้นก็เช็คได้นะด้านนู้นก็มี
ตรงนี้
ครับ
ของ
กดตรงนี้แล้ว
อ่ะพี่นีน่าค่ะ
จ้ะ
มือด้านซ้ายคะ
อ่ะพี่นีน่าพี่นีน่าเช็ค
กดตัวล็อกตัวนี้ไว้ครับ
ตัวล็อกตรงนี้
ค่ะ
ใช่ฮะนี่แหละครับแล้วก็เขย่าเลยครับระดับไหล
พี่นีน่าเช็คเอามือปิดนิดนึง
มัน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 จะส่วนผสมมันจะเป็นยังไงรสชาติจะเปลี่ยนไหมมันอยู่ที่เขย่าไหม
ครับ มันจะ ไม่
มันทำให้เย็น
ความแรงความ
เย็นครับ
มันทำให้เย็น
แรงอ๋อเหรอคะ
เพราะว่าเวลาเสิร์ฟเราไม่ได้เอาน้ำแข็งหลุด
ไม่เบาไปอ่ะ
ครับ
เราต้องแรงแรงเออเย็นมือ
แรงๆใช่ครับแรงๆต้องใส่ลีลาครับ จะได้แบบนะฮะมันมันมีส่วนด้วยนะครับอ่านั่นแหละครับ
ต้องใส่อารมณ์ไปด้วยครับ
ถ้าใส่ลีลามันจะอร่อยขึ้นเหรอคะ
ใช่ครับ อร่อยขึ้นครับ มันน่าสนใจมากขึ้นเพราะเราแบบ
อ๋อเหรอคะเหรอคะเหรอคะอ่ะงั้นลินเลยลินเลยค่ะอาจารย์
ใช่ครับแล้วก็ความเร็ว ครับ
อันนี้คือคืออะไรนะคะเย็นมาก
คือ
L R Light ค่ะแอล
ไออาร์ตีไลท์ครับ
อาร์ Delight นี่จะช่วยอะไรคะอาจารย์
ก็ กาลินก็มีนะมีหลายหลายเรื่อง
การเลนการเลน
มีวิธีเล
นี่เลยครับ
อ๋อต้องไขว้นะคะ
ก็โชว์กัน
ใช่ครับ
อ่าจริงๆควงด้วย
เพื่ออะไรคะอาจารย์
แล้วลินธรรมดาไม่ได้เหรอคะอาจารย์
ก็ยังได้นะครับ
ก็ได้ครับ คือถ้าลินธรรมดามันก็ดูแบบคือ
ธรรมดาไป
ใช่ธรรมดาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองลิน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ได้ครับ
จะได้กินไหมคะวันนี้เนี่ยเออ
ฉันว่า ชุดเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวต้องหดลดชุดเขาทำไงเนี่ย
เออเออ
อ๋อต้องไขว้แล้ว
เอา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 
ต้องไขว้
ริน อันนี้
แต่จริงๆแล้วทุกอย่างที่มาวันนี้เนี่ยมันนอกจากจะสีสันสวยงามนะ
แต่ต้องห้ามโดนปากแก้ว
ครับ
คะยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพ
ค่ะ
ประโยชน์สุขภาพครับ
ด้วย อย่าง แอล อาร์ Delight นี่ก็ช่วยขับถ่ายนะ
อ๋อเหรอค่ะ
โอ้ อย่างที่พวกคุณกินเนี่ยมีประโยชน์ต่อสุขภาพทั้งนั้นเลยของ
แมวน้ำแข็งออกมาเลย
ของของไก่เป็นอัลติเมทซ่าใช่ไหม
น้ำแข็งนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อัลติเมทซ่าเนี่ยเขาเรียกว่าดับกระหายคลายร้อน
ดับกระหาย
เมื่อสักครู่สดชื่นเลย
สดชื่นขึ้นเลยใช่ป่ะ
กำลังร้อนๆอยู่เนี่ยโอ้ยตื่นเลย
เออ ส่วนของนีน่าเนี่ย
ค่ะ
ช่วยบำรุงประสาทนะ
อันนี้เหรอคะอ๋อเหมาะเลยค่ะ
อันนี้นะ
ฉันขอกินด้วยได้ไหม
จริงๆ
ต้องการบำรุงประสาทตอนนี้
บำรุงประสาทส่วนของแม่
ไม่ไหว
ส่วนของแม่เนี่ยจะช่วยขับปัสสาวะ
อ๋อ
และย่อยอาหารน่ะ
เออดีเห็นไหมเหมาะกับการกิน
ย่อยอาหารด้วย
เออดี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 เลยนะคะอ่ะ
ดี ค่ะ ส่วนแก้วนี้ล่ะพี่ปุ้ยเนี่ยที่สอนให้คุณผู้ชมได้ทำไปค่ะ
แก้วนี้นะคะแก้วนี้เป็นอ่าอันนี้เป็นช่วยเจริญอาหารแฮะ
อ่า
อ๋
ช่วยเจริญ
เออ
อ
อาหาร
ช่วยเจริญอาหารช่วยขับถ่าย
อย่าส่งมาให้ฉันนะ
ป้องกันมะเร็งลำไส้
อ๋
อ๋อดี
เพราะว่ามันมีวิตามิน
อ
เอ วิตามิน ซี แล้วก็วิตามิน บี รวมด้วยไงนะ
ค่ะ
อ่ะ
อาจารย์
ถือว่า
อ่ะ
คะเรา
ดี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
สามารถฮะ
จ้ะ
อาจจะกินลูกกินเถอะ
ทำไมอ่ะ
อร่อยมากไง
ทำไมอ่ะอ๋อเหรอเหรอเหรอตายแล้ว
เอาเหรอ
อาจารย์นะอาจารย์หน้าถอดสีเลยเมื่อกี้
ตกใจเลยอาจารย์อาจารย์
ไม่ครับ เพราะว่าที่ร้านขายประจำครับที่
หน้าเสียไปเลยอ่ะ
อ๋อค่ะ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 
ที่ครับเป็น
ไม่หนูว่าอันนี้สัดส่วนอาจารย์ต้องผิดเพี้ยนเพราะว่าอาจารย์มองพวกเราไปเทไปอะไรเงี้ย
ฮะ เทไป
ไม่แล้วเดี๋ยวมีโทรศัพท์มาเดี๋ยวมันก็ผิดพลาดไป
ไม่มีสมาธิ
อาจารย์คะถ้าเราจะแต่งด้วยการเอาทับทิมน้ำเชื่อม
นิดหนึ่งจ้ะ
ได้ครับ
ทับทิมมาโรยได้ไหม
อ่านะคะ
ได้ครับ
จะทำอะไรก็ทำเหอะอาจารย์บอก
อันนี้ก็สวยขึ้นเลย
เออสวยขึ้น
อ่าไม่เป็นไรค่ะสำหรับวันนี้ใครที่ดูไม่ทันสำหรับสูตรต่างๆนะคะก็ขอเข้าไปค่ะนี่เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ซอฟต์ดริงก์ ดอท คอมใช่ไหมคะแล้ววันนี้ก็ขอบคุณทางสสสด้วยนะคะขอบคุณ
ครับผม
อืม
คุณวิษณุศรีทวงศ์คุณตุ้ย
ครับ
ผู้จัดการแผนทุนอุปถัมภ์เชิงรุกเพื่อทดแทนธุรกิจแอลกอฮอล์จากสสสนะคะ
อืม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำคัญที่สุดขอบคุณอาจารย์อ๊อด
ขอบพระคุณ
ขอบคุณครับ
นะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
จาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพคณะศิลปศาสตร์ด้วยขอบคุณค่ะ
เย้ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อาจารย์เชิญไปรับ
สำคัญที่สุดเนาะ
อาจารย์เชิญรับไปรับไปรับโทรศัพท์ภรรยาได้แล้วค่ะ
สำคัญที่สุดนะคะปีใหม่นี้นะคะยัง
เชิญค่ะเชิญ
ค่ะค่ะ
ไงก็ได้เมาอย่าขับ
ครับ
สำคัญที่สุดเพราะไม่ใช่แค่ชีวิตเราครอบครัวเราครอบครัวคนอื่นด้วย
ถ้าถ้าถ้าไม่เมาเลยก็ยิ่งดี
อ่
ดี
อ่า
า
มากดีที่สุด
เริ่มต้นที่เป็นมงคลแล้วปีนี้สสก็มีสวดมนต์ข้ามปีด้วย
โอ้
เตรียมกันหรือยังฮะไปวัดไหนกันบ้าง
ค่ะ
ก็น่าจะเป็น
วัดวาเนี่ยค่ะ
ก่อนจะไปวัดไปวัดสายตาก่อนดีกว่าเพราะว่าเริ่มไม่ค่อยดีละขอบพระคุณนะคะ
วัดสักห้าวา อ่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
พักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ
ถูกต้อง
ช่วงหน้าคุณไก่มีอะไรคะ
มีคำแนะนำค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเวลาใครอวยพรให้เราบอกว่าปีใหม่นี้ขอให้รวยนะคะมีความสุขเยอะๆมันดูเป็นคำที่แบบว่าขอให้รวยอีกแล้ว
ค่ะ
อ่า
พูดอย่างนี้แล้วมันจะรวยเมื่อไหร่ล่ะมันเป็นคำในฝันหรือเปล่า
อ่า อ่า
ค่ะ
ไม่ได้ฝันถ้าคุณฟังสิ่งที่แกแนะนำช่วงหน้าอ่า
อ่าอยากรวยไหมคะอาจารย์อยากรวยไหม อยากรวยแต่ก็รวยดีนะ
เออ
พูดกับอาจารย์อีกแล้ว
คะ รวยอย่างนี้ต้องมีวิธีใช่ไหมคะ
ยังไง มีค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติทำดีถ้าไม่ดีก็จะกลายเป็นศพได้นะคะ
ทำไม
วาย
เดี๋ยวช่วงหน้ามีนิทรรศการสืบจากศพค่ะ
อย่างนั้นน่ะ
โอ
วาย
หมอพ
้
The Body
รทิพย์มาเหรอคะ
The
ค่ะ
มาแล้วนะคะที่โด่งดังทั่วโลกตอนนี้เมืองไทยได้ดูแล้วที่ศพออกมา
body ค่ะ
อ๋อ
รูปร่างเลย
อ๋อ
แล้วแต่งได้ด้วย
เออ
ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ค่ะ
อาจารย์อยากไป
To ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.